สวัสดีลูกๆชั้นป สอง ทุกคนเลยนะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ตรงนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะเด็กๆ ทวนเรื่องเมื่อวานนะคะที่ครูนุ่นสอนไปนะคะอ่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะเด็กๆ เก่งมากค่ะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะคะ และ หนึ่งขีดเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยค่ะหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมค่ะอ่าแล้วหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ กี่กรัมคะเด็กๆอ่ะเก่งมากเลยนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง จากที่ครูนุ่นสอนไปเมื่อวานนะคะ เด็กๆจะต้องตอบให้ได้นะคะ จากรูปนะคะเขาชั่งอะไรเอ่ย ชั่งฟักทองนะคะ เด็กๆดูเข็มชี้น้ำหนักนะคะ เลยเลขสองไปแล้ว แสดงว่าเขาสองกิโล กับอีกกี่ขีดคะเด็กๆนับไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นนะคะก็คือสี่ขีดนั่นเองค่ะ แล้วเอสี่ขีดเนี่ยเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆ อ่าสี่ขีดนะคะก็จะเท่ากับสี่ร้อยกรัมนั่นเอง ดังนั้นฟักทองหนักสองกิโลกรัมกับอีกสี่ร้อยกรัม ต่อไปนะคะจากรูปตรงนี้ชั่งส้มโอใช่ไหมคะอ่าเด็กๆคะส้มโอเนี่ยหนักเท่าไหร่เอ่ย เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ผ่านหรือว่าเลยผ่านเลขหนึ่งมาแล้วแสดงว่าหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็กี่ขีดคะเด็กๆเด็กๆนับเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าส้มนะคะส้มโอหนักนะคะหนึ่งกิโลกรัมกับอีกห้าขีดนะคะเด็กๆแล้วเอ๊ห้าขีดเนี่ยจะเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยนะคะห้าขีดก็เท่ากับห้าร้อยกรัมนะคะดังนั้นนะคะส้มโอก็จะหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกห้าร้อยกรัมค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเขาชั่งงาดำใช่ไหมคะงาดำหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีดครึ่ง เอ๊แล้วสองขีดครึ่งเนี่ยจะเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะสองขีดครึ่งนะคะเท่ากับสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ดังนั้นนะคะงาดำหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆดูนะคะ แตงโมนะคะหนักเท่าไหร่ อ่าเด็กๆนะคะ ดูว่าเข็มที่ชี้น้ำหนักนะคะ เลยเลขสองไป แสดงว่าเขาหนักสองกิโลแล้วนะคะ แต่อีกกี่ขีดคะเด็กๆอ่านับไปเลยนะคะหนึ่ง สองนะคะสองขีดนะคะ แล้วเอสองขีดเนี่ยจะเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆ อ่าสองขีดนะคะก็จะเท่ากับสองร้อยกรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยแตงโมนะคะก็จะหนักเท่าไหร่คะสองกิโลกรัมกับอีกสองร้อยกรัมนั่นเอง ต่อไปนะคะทุเรียนอ่าเด็กๆดูที่ทุเรียนนะคะ ทุเรียนหนักเท่าไหร่คะอ่าเข็มชี้น้ำหนักนะคะเลยเลขสองไปแสดงว่าหนักสองกิโลกรัมแล้วอ่าหนักสองกิโลกรัมและก็อีกกี่ขีดคะเด็กๆอ่านับไปนะคะ เข็มชี้น้ำหนักนะคะไม่ถึงสามขีดใช่ไหมคะแต่มันอยู่ที่สองขีดครึ่งนะคะแสดงว่าเอสองขีดครึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ ดังนั้นนะคะอ่ะสองขีดครึ่งนะคะก็เลยเท่ากับสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะทุเรียนนะคะก็เลยหนักสองกิโลกรัมและอีกสองร้อยห้าสิบกรัม ต่อไปนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะว่าส้มหนักกี่กิโลกรัมคะเด็กๆอ่าเด็กๆสังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักนะคะเลยเลขสองไปนะคะแสดงว่าต้องสองกิโลกรัมแล้วอีกกี่ขีดคะเด็กๆนับเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็อีกสี่ขีดแล้ว สี่ขีดจะเท่ากับกี่กรัมคะเด็กๆสี่ขีดนะคะเขาก็จะเท่ากับสี่ร้อยกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นส้มหนักสองกิโลกรัมกับอีกสี่ร้อยกรัมนะคะต่อไปนะคะไปดูสับปะรดนะคะสับปะรดหนักเท่าไหร่คะเด็กๆสังเกตว่านะคะเข็มชี้น้ำหนักนะคะเขาเลยเลขหนึ่งไปแสดงว่า ต้องหนักหนึ่งกิโลกรัมแน่ๆเลยแต่ เลยไปถึงกี่ขีดคะเด็กๆเด็กๆลองนับเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะคะก็คือห้าขีดนั่นเองอ่าแล้วห้าขีดเนี่ย เขาหนักเท่ากับกี่กรัมคะ ห้าขีดนะคะเขาก็หนักเท่ากับห้าร้อยกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะสับปะรดก็จะหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกห้าร้อยกรัมนะคะ